ข้างขวา ทุกคนตอนนี้เราไหว้พระที่วัดนางนองเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้นี่ออกมาทางขวามือ แล้วก็เดิน ลัด ริมทางไป เขาบอกว่าตรงไปจะมีร้าน ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับข้าวเหนียวมะม่วงที่อยู่ริมคลองแล้วก็สามารถนั่งชมรถเอ่อนั่งชมนี้ได้ นั่งชม รถไฟวิ่งไปวิ่งมาได้นะ อยู่ใกล้กับ สถานีที่หยุดรถจอมทอง เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้เขานั่งรถมาเขาไป ร้านข้าวเหนียวกันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไม่ใช่ว่าไปถึงคนแบบเยอะมากนะ นี่ เดินเข้าไปตรงนี้ ถูกหรือเปล่าเนาะ ถูกสิต้องถูก อุ้ยรถจอดเยอะเลยอ่ะ โอ้ใช่แน่เลยเนี่ยเขามาเขามาร้านอันนี้กันแน่เลยอ่ะ บรรยากาศดีเนาะชุ่ม ชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำ เย็นสบาย น้องแมวอุ้ยแมวเยอะมากเมียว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  เมียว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  เมียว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  <laughs> อุ้ยแมว สวยด้วยอ่ะ อืม เมียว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  อุ้ย เมียวเมียว อ๋อน้องแมวเยอะแต่ว่าน้องไม่ค่อยชินกับคนเนาะเมียวเมียวเมียว ไม่น้องไม่ชินอ่ะ อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะ เมียว <laughs> อุ้ยแมวเยอะมากเมียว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  ไปเดินเข้าไป เออเดินตรงไปสุดนู่นเลย เดินยาวๆไป โอ้ย มาทะลุนี่แล้ว นี่รถไฟ อุ้ยจอมทอง อุ้ย นะไม่ใช่อยู่ทางนู้นนู่นนู่นนู่นร้านจอมทอง ฮะ
ตรงนี้ เนี่ยมันมุ่งไปทางเนี้ย
เอออ๋อนี่ โอ้ยบรรยากาศแบบ <laughs> แล้วก็ลัดมา ใช่ อืม โอ้นี่ไงเขาอยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงนี้ นี่ไงบันได เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน
อย่ามาเดินผ่านฉันเด้อ
โอ้ จอมทองอันนี้วัดวัดราชโอรสนะครับ ทุกคน อ๋อ นี่อุ้ยมีคนมาอุ้ยมีคนเยอะด้วยนะ วัดราชโอรส จอมทอง นี่ อุ้ยมีคนนั่งเยอะอยู่นั่นน่ะ น่าจะมีที่นั่งอยู่ไปไปเดี๋ยว เต็ม <laughs> เดี๋ยวเต็มเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราไปนั่งกินก่อนแล้วค่อยขึ้นมา อีกรอบหนึ่ง นี่อันนี้คือที่จอดรถที่หยุดรถจอมทองเนาะ เขาจะมารอกันตรงนี้ นี่ ระวังมืนนะระวังมืน อุ้ยอุ้ย อุ้ยทุกคนอุ้ย นี่มันต้องเดินเดินเดินลงมาฝั่งนี้แล้วก็เดินไปร้าน นี่เลย เป๋ ถึงแล้ว นี่กินอะไรอุ้ยเนี่ยมีอเมริกาโน่ด้วย
เอาแดงโซดาไม่หวาน อะไรหวานน้อยเหรอคะ หวานน้อย
กินอะไรดี
กินแล้ว
อุ้ยมาแล้ว วิธีการเขียนชื่อเมนูจำนวน
สั่งแล้วจำนวน
อืมอย่างละหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งจานเหรอ
ใช่หนึ่ง ร้อยจาน
ไม่ใช่
เฮ้ยเข้าไปใหม่แล้วเนี่ย นี่ เอาจัดไป กินน้ำอะไรปะ เดี๋ยวเขาไปสั่งแล้วกัน นั่งไหนล่ะมันมีที่นั่งอยู่นะ นี่นะครับทุกคนเรามาถึงแล้ว นี่นี่นี่เขามีข้าวเหนียวมะม่วง ชุดละแปดสิบข้าวเหนียวอกล่องแปดสิบ ข้าวเหนียวทุเรียนมีแบบ ข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวปลาแห้ง เนี่ยทุกคนบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ นี่เลยแบบใต้ต้นไม้ ร้านน่ารักมากเลย ร้านกาแฟ ห้าสิบบาท ก็เนี่ยทุกคนถ้าใครจะมาเนี่ยก็ <laughs> อย่ามาเหมือนเราเนาะ <laughs> นั่งรถมาถ้าถ้ามาลงก็คือลงวุฒากาศวุฒากาศเสร็จปุ๊บนั่งรถเอ่อ นั่งรถเมล์หรือว่ารถกระป๋อเล็กสีเขียวนะครับมาลงที่วัดนางนอนก็ได้แล้วก็หลังจากนั้นก็พอมาถึงปุ๊บก็เดินเดินมาจากวัดนางนอนหน่อยเดียวตึ๊ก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 มาก็จะมาถึงเนี่ย ก็จะมีร้านกาแฟ เขาจะมีเป็นร้านกาแฟนะฮะห้าสิบบาทเมนูเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทนะถึงห้าสิบบาทแล้วก็มีแบบข้าวเหนียวมะม่วงด้านในนู้นก็จะมีรู้สึกก็จะมีร้านค้าเดี๋ยวเราค่อยเดินไปอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราสั่งเป็นแบบว่าน้ำน้ำแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงเดี๋ยวเรามานั่งเล่น นั่งกิน นี่เรา ได้มาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นลาเต้เย็นห้าสิบบาท นี่ อุ๊ยราดไปเลยโอ้โห คือเป็นปะเนี่ยเขาต้องลาดหาเขาต้องลาดหันฝั่งมือนู้นผ่านทางกล้องดิ
อะไร
เอามาปิด <laughs> เป็นพรีเซนเตอร์ไม่ได้ปะ เออมันต้องเป็นอย่างนี้พรีเซนเตอร์ก็ต้องลาดอย่างนี้ นี่ จบปึ้ง
โอ้หล่นมาก
<laughs> เย้ได้กินแล้วเลย
ข้าวเหนียวมา
มาอย่างไกล มาอย่างไกล
โอ้ช้อนยาวมาก
ลองมีอันนี้มีข้าวเหนียว
อืมมะม่วงนิ่มมาก
ข้าวเหนียวสังขยา อืม
อืมข้าวเหนียวมะม่วง หล่นนะ
มะม่วง ผ่า อืม ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินย้อนกลับอ๋อ อ๋อลงตรงนี้อ๋อลงตรงนี้ได้จริงๆลงตรงนี้ก็ได้ ขึ้นตรงนี้ก็ได้ นี่เดี๋ยวเราจะพากลับอันนี้คือจะเป็นแบบจุดที่เรามากิน ข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะ หลังจากที่กินเสร็จปุ๊บเราก็จะเดินไปไหว้พระกันต่อนี่เขาบอกว่าระวังรถไฟแต่ว่ารถไฟยังไม่มา จอมทอง ที่ หยุดรถจอมทอง ไปเดี๋ยวเดิน <laughs> เดินตะล็อกตอกแตกไปทางนี้
ต้องกินปลาตอนนั้น
นกอาจจะกินปลาที่มันตายแล้วไง น้อง น้องตัว มีนกด้วยอู้ วิถ้ารถไฟมาตรงนี้เราก็อยู่ตรงนี้ได้ใช่ไหม ไฟก็จะวิ่งตรงนั้นแล้วก็อยู่ตรงท่า นี่เรือ เรือตรงนี้สามารถไปวัด วัดอันนี้ได้นะวัดปากน้ำ แต่ว่าแถวนี้จะเป็นเรือเหมาเฮ้ยมีมีนกขายาวตรงนั้นด้วย นกกระยังขายาว เดี๋ยวดูดูเรือกัน อันนี้คือเรือเช่า เรือเช่าเหมาลำ ไปเลย go go เอาไปอีกเร็วอีกเอ้าไปไป ไปแล้ว อันนี้คือ บรรยากาศนะฮะ โอ
เขาก็ผ่านเรา
้ ใช่
อ๋อที่เขาเห็นขี่ผ่านวัดปากน้ำปะ
ใช่อันนี้คือมีเขาไปได้หมดเนี่ยเป็นเหมาลำ เหมาลำวะ <laughs> เหมือนเหมือนเครื่องบินใช่
ใช่เข้าเหรอ
เช่าเช่าเหมาลำ อุ้ย เนี่ยรถไฟเขาจะมาตอนกี่โมง
จะรอเหรอ
ก็ไปดูตรงนู้นก็ได้ปะ แต่มันจะสวยเหมือนตอนที่อยู่บนสะพานไหม มันน่าจะน่าจะเริ่มมา เขาน่าจะมาตอนบ่ายสองอะคิดว่า นี่ มีลานอยู่ตรงนี้ ตรงนู้นวัดนางนอนวัดนางนอนแล้วก็เดินมาลานเดี๋ยวเราจะไปวัดราชโอรสแล้วก็ไปวัดหนัง อีกสองวัดก็จะกลับ